สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์หรือว่า YLG Weekly Wrap Up ครับ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเห็นว่าราคาทองคำยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวในทิศทางของการแกว่งตัวออกด้านข้างหรือไซด์เวย์ ขณะที่ราคาทองคำระหว่างสัปดาห์ยังไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ แต่การปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาก็ยังคงอยู่ในกรอบเดิม ทั้งนี้ในส่วนของตัวราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบไม่กว้างมากนัก อยู่ในกรอบประมาณ 25 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่พุ่งขึ้น และความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงหนุนความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวก็ยังคงหนุนดอลลาร์สหรัฐให้มีทิศทางแข็งค่าด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัด เนื่องจากการพัฒนาเชิงบวกเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้น ที่บ่งชี้ว่าไวรัสวัคซีนที่กำลังมีการค้นคิดและพัฒนาในหลายประเทศกำลังมีผลในทิศทางที่น่าพอใจ ซึ่งทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงถูกลดความน่าสนใจลงจากประเด็นดังกล่าว ขณะที่ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกคงแนวโน้มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเอาไว้ตามเดิมสักพักหรือระยะหนึ่ง ซึ่งประเด็นดังกล่าวส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันหรือต้านทานเงินเฟ้อได้ ถูกลดความน่าสนใจในการลงทุนลง จนส่งผลให้ราคาทองคำยังคงมีลักษณะของการแกว่งตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเดิม ทั้งนี้อย่างไรก็ตามสำหรับกลยุทธ์การลงทุนยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ แม้ว่าระยะสั้นราคาทองคำจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและแกว่งตัวอยู่ในกรอบ แต่ทิศทางหรือโมเมนตัมในระยะกลางและระยะยาว ราคาทองคำยังคงมีทิศทางค่อนข้างสดใส ทั้งนี้แนะนำให้รอราคาย่อหรือปรับฐานลงมาเข้าใกล้กรอบแนวรับด้านล่าง บริเวณ 1,786 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่ง 1789 1786 ถือว่าเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้น หากราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำจะยังคงรักษาแนวโน้มหรือมุมมองเชิงบวกไว้ได้ แต่เมื่อราคาขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จะเห็นได้ว่าในโซนตั้งแต่ 1,815 ถึง 1,818 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำเมื่อขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าว ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า 9 ปี ราคายังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาหลายครั้ง ทำให้การขยับหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของราคาทองคำยังเป็นไปได้ไม่ไกลมากนัก จึงแนะนำว่าหากราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง อย่างไรก็ตามหากราคาผ่านได้ ประเมินมุมมองเชิงบวกต่อราคาทองคำเพิ่มเติม โดยจะมีแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,831 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ในทางตรงกันข้ามหากปัจจัยกดดันราคาทองคำอย่างมาก จนหลุดบริเวณแนวรับในโซน 1,786 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา ราคา อาจเกิดการพักฐานปรับตัวลงต่อ ทดสอบหาแนวรับถัดไป ในส่วนของโซนแนวรับบริเวณ 1,763 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเคยเป็นฐานของราคาในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ดังนั้นนักลงทุนควรปรับสถานะการลงทุนตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้ในส่วนของภาพรวมตัว Set50 Index Future จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนี Set50 Index Future S50U20 มีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ระดับสูงสุดของดัชนีสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นไปทดสอบแนวต้านในโซน 889 จุด ขณะที่ในช่วงปลายสัปดาห์ดัชนี rebound หรือดีดตัวขึ้นมาปิดตลาดใกล้กับระดับสูงสุดของสัปดาห์แต่การขยับหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหากเทียบเป็นรายสัปดาห์ ดัชนีขยับหรือปรับตัวบวกขึ้นได้ไม่มากนัก โดยขยับหรือบวกขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าประมาณ 7.8 จุดเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม ในส่วนของดัชนี Set50 Index Future จะมีแนวต้าน ประเมินเอาไว้บริเวณ 879 จุด ซึ่งเป็นกรอบหรือ Channel ของทิศทาง Sideway Up หากดัชนีขยับหรือปรับตัวขึ้นมาที่ระดับดังกล่าวแล้วยังไม่สามารถผ่านได้แนวโน้มของดัชนีอาจมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา ให้เกิดการตั้งฐานหรือการสร้างฐานที่กรอบแนวรับด้านล่าง ประเมินแนวรับแรกไว้บริเวณ 868 จุด ซึ่งหากราคาไม่หลุดในระดับดังกล่าว น่าจะเกิดการแกว่งตัวออกด้านข้างในรูปแบบของ sideway ถึง sideway up เพื่อเป็นการสะสมกำลังหรือสร้างฐาน หลังจากก่อนหน้านี้ราคา หรือดัชนีมีลักษณะของการพักฐานหรือปรับฐานลงมา อย่างไรก็ตามหากราคาหลุดระดับดังกล่าว จะมีแนวรับถัดไปบริเวณ 859 จุด ซึ่งเคยเป็นระดับต่ำสุดของวันที่ 25 เดือนมิถุนายน ขณะที่หากราคาทะลุกรอบ channel หรือแนวต้านดังกล่าวขึ้นไปได้ จะมีแนวต้านถัดไป คือระดับสูงสุดของวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม บริเวณ 917 จุด ดังนั้นนักลงทุนควรปรับสถานะการลงทุนตามกรอบการเคลื่อนไหวของราคาเช่นกัน ในส่วนของปัจจัยที่ต้องจับตาในสัปดาห์หน้าทั้งนี้อาจจับตาสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดจำนวนผู้ติดเชื้อ ความคืบหน้าในการผลิตวัคซีนและยาต้านรวมทั้งยารักษาโรคไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงเป็นปัจจัยที่ยังคงต้องจับตา เนื่องจากสหรัฐเล็งเล่นงานแอปพลิเคชันของจีนในข้อหาการทำสงครามข้อมูลข่าวสารและประเด็นความมั่นคง ซึ่งจะทำให้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่การประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงชี้นำการลงทุนใน Set50 Index Future และราคาทองคำ หลังจากก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยผลประกอบการอันแข็งแกร่งใน quarter 2 หลายบริษัทที่ออกมาดีเหนือความคาดหมาย ขณะที่ผลกระทบของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อาจส่งผลต่อความสามารถและการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ทั้งนี้อาจจับตาสถานการณ์เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐผ่านการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีราคาบ้านยอดขายบ้านมือสองจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานดัชนี PMI เบื้องต้นและยอดขายบ้านใหม่ ซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางดอลลาร์สหรัฐและ Set50 Index Future หรือตลาดหุ้นได้เช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะ ตลาดในรายสัปดาห์เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ